โมงเช้านะที่ภูทับเบิกคือแม่งเช้ามากนะก็เดี๋ยววันนี้เราจะขี่ขึ้นไปดูหมอกกันนะ
โอเคพอดีสรุปพวกผมรอดนะทุกคนยี่ห้านะทุกคนก็เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าสิบห้ายี่ห้านี่มันจะขึ้นภูทับเบิกไหวหรือเปล่านะเพราะว่าปีที่แล้วผมขึ้นสเตอร์เบอร์สิบห้ายี่แปดนะก็คือ
ขึ้นมาถึงภูทับเบิกแล้วนะครับแบบเหี้ยโคตรหนาวเลยแม่ง ปีนี้ก็ไม่มีใครตกเขาโชว์เลย สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Plum racing นะเพื่อนก็ตอนนี้เป็นเวลาหกโมงเช้านะที่ภูทับเบิกคือแม่งเช้ามากนะก็เดี๋ยววันนี้เราจะขี่ขึ้นไปดูหมอกกันนะก็เดี๋ยวไปกับน้องเดวิลนะก็คือสภาพผมก็เมื่อคืนก็หนักหนักหนาสาหัสกันอยู่นะเพื่อนดูดูของที่วางไว้นะ ก็เดี๋ยวผมจะพาขี่ขึ้นภูทับเบิกนะเมื่อปีที่แล้วเราขึ้นกันตอนเจ็ดโมงมันแบบว่าก็ก็สวยแต่ว่าหมอกมันไม่เห็นน้อยเดี๋ยวปีนี้เราขึ้นกันแม่งตั้งแต่หกโมงเลย ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศนะว่ามันจะเป็นยังไงนะทุกคนก็ นี่นี่พาไปดูรถพี่อั๋นซูเปอร์ซิ่งนะเพิ่งมาหาเมื่อคืนพี่อั๋น ก็เดี๋ยวพี่อั๋นจะลงไปที่ร้านช่างกอนะคือ วาล์วขาดข้อขาดแต่ละคัน <laughs> ก็คือพี่อั๋นไม่ได้ขี่ในทริปน้ำไม่อาบเลยนะเพราะว่ารถพังนะทุกคนโอเคก็ ส่วนพี่นิวก็ยังไม่ตื่นแล้วก็ไม่ขึ้นกับเรานะเพราะว่าแกขึ้นเมื่อเย็นละเดี๋ยววันนี้ผมจะขึ้นไปกับพวกพี่ปอนนะครับผมโอเคไปดูกัน
ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางขึ้นภูทับเบิกนะก็ตอนนี้มีด่านข้างหน้านี่ผมก็ไม่รู้ว่าผมจะรอดหรือจะร่วง โอเคพอดีสรุปพวกผมรอดนะทุกคน แม่นึกว่าจะโดนรวบไปแล้วทุกคน โอ้ยหนาวอีกแล้ว หนาวกันอีกแล้วนะฮะทุกคน โอ้โหไอ้ ไอ้นี่เป็นหมอกเลยอะไอ้ ก็สเตอร์ผมเป็นเบอร์สิบห้ายี่ห้านะทุกคนก็เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าสิบห้ายี่ห้านี่มันจะขึ้นภูทับเบิกไหวหรือเปล่านะเพราะว่าปีที่แล้วผมขึ้นสเตอร์เบอร์สิบห้ายี่แปดนะก็คือมันมันก็ ขึ้นได้สบายบือๆเลยแต่มันจะมีช่วงโค้งที่มันเป็นช่วงโค้งถี่ๆอ่ะเออรถผมแม่งดับกลางอันนี้เลยทุกคนแบบ เฮ้ยอย่างหนึ่งบวกกับอากาศเย็นนะโอ้โห อี แปดห้า มันเป็นน้ำมันเย็นอยู่แล้วมาเจอไออากาศเย็นอย่างนี้อีกบอกเลยว่าอืมแล้วตอนนี้ผมเริ่มหนาวแล้วหนาวมากทุกคนหนาวแบบหนาวเข้าเสื้อเลย หนาวไม่ไหวนะหนาวจริง รู้สึกพี่นิวจะล่วงโค้งนี้ปะถ้าจะไม่ผิด โอ้หนาว ใช่ไหมกวนตีนในกันเนี่ย เยดเดอร์โคตรเอา นี่นี่โค้งนี้แหละที่พี่นิวตกเขานะทุกคน ถ้าจะไม่ผิดนะเพราะว่าโค้งนี้ไปแล้วพุ่นโผล่ข้างล่วงข้างทางก็จะไม่ใช่ดิโค้งนั้นมันโค้งเยอะนะ ใครไปดูคลิปเก่าผมก็ได้โค้งไหนไม่แน่ใจเหมือนกัน ลืมละ อุ้ยสเตอร์สิบห้ายี่ห้าเริ่มเริ่มสูงเริ่มไม่ไหวเพื่อนๆอันตรายไหมเนี่ยโอ้โห แล้วเขาอย่างชันเลยอะ โอ้ คือมันจะเป็นโค้งอย่างนี้ไปเลยนะทุกคนจนมันเป็นโค้งขึ้นเฉียงเนี่ยเนี่ยโค้งอันตรายเนี่ย เริ่มโค้งแรกนะโค้งอันตราย โอ้ยเหี้ย โอ้โหนี่ไง เออ เหี้ยขึ้นไหวไหมเนี่ย ไหวว่ะเฮ้ย ไหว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 เอาได้อยู่ อากาศโคตรเย็นเลยอะรถจะดับด้วย โอ้โห เนี่ยครบปีแล้วผมดับโค้งอะ แม่งรถไหลเลยอะ โอ้ย ต้องหาแรงส่งให้รถ โอ้โห โอ้โห กีหนึ่งเกียร์หนึ่งจะขึ้นไม่ไหวอยู่แล้วอะครับ โอ้โห คือ คือ โอ้โหเหี้ย แม่งสูงเกิน คือในกล้องไม่รู้ว่ามันรู้ว่าสูงหรือเปล่าอะแต่ขี่จริงคือ สูงจริง สูงจริง โอ้โห โคตรเอาเพื่อน สูงจัดเลยอะ ปีแล้วพี่ชิดไปได้ไงวะเนี่ย นี่ไงโค้งขึ้นที่ผมบอก จะถ่ายรูปก่อนนะ เนี่ยโค้งที่ผมขึ้นกันมานะ คือตอนนี้สูงจากระดับน้ำทะเลค่อนข้างเยอะอยู่นะทุกคน โคตรสุดแล้วทุกคนดู โอ้โห โค้งขึ้นเรื่อยๆนะครับผม สุดยอดเลย นี่จัดไป <laughs> สูงเกิน ยิ่งหนาวรถจะดับอีกโอ้ตาย ถ่ายรูปจ้ะถ่ายรูป เคโดนเดี๋ยวผมขออนุญาตถ่ายรูปก่อน เดี๋ยวไปเจอกันข้างบน พี่ปอนตรงถ่ายรูปไหมตรงนั้นน่ะหรือว่าถ่ายขากลับ
ทางกลับทางกลับ
เฮ้ยกล้องถ่ายยัง ถ่ายป่ะ ถ่ายอยู่โอเคนะครับผมก็ตอนนี้ถึงทาง เข้าทับเบิกละอ่ามันก็คือบนภูทับเบิกแล้วเนี่ยแหละอ่าเดี๋ยวตรงนี้มันก็จะเป็นพื้นที่ที่ โอ้โหโคตรหนาวเลย โอ้โหทุกคนหนาวมาก โอ้โห หนาวทะลุถุงมือเลยตรงแถวเนี้ย ปีแล้วโคตรหนาวอ่ะปีนี้ก็หนาวหนาว โอ้โหโอ้โหโอ้โห เดี๋ยวเบรกหายโอ้โหโอ้โห หลุดโค้งด้วยกู อาวิฟิตจนคง หนาโพดเออ โหถนน โหถนนถนน โอ้โห โอ้โห อืมหนาว อ่ะถึงแล้ว
โอเคนะครับทุกคนก็ผมขึ้นมาถึงภูทับเบิกแล้วนะครับแบบเหี้ยโคตรหนาวเลยแม่งปีนี้ก็ไม่มีใครตกเขาโชว์เลยครับไม่ไม่วันนี้คลิปเราก็จะไม่ค่อยมีใครตื่นเต้นนะเพราะตอนแรกพี่ปอบอกว่าเขาจะล่วงเขาโชว์ผมนะแล้วเขาก็ไม่ล่วงนะทุกคน อาจจะล่วงขากลับก็ได้เดี๋ยวรอไปดูว่านี่ไอ้ข้างบนมันเป็นจุดวัดอุณหภูมินะเดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปข้างบนกันนะผมแล้วก็ไอ้นี่มันตรงไหนวะเนี่ยอ๋อเดี๋ยวเฮ้ยกันไปดูดิกันไปดูดิที่ไหนวะนะ
โอ้โห
อ๋อไอ้ไอ้ตรงที่เราขี่มานะแม่งเลี้ยวเป็นงูเลยขึ้นมาได้ไงทุกคนดูดิกันซูมนี่กันซูมเอออันนี้จะโคตรสุดอะขึ้นมาได้ไงวะสุดจริง
อืม เฮ้ยอันนั้นโค้งอ่ะอันนั้นโค้งอะไรวะ ทำไมเป็น
โค้งโค้งงูนี่แบบปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดเดี๋ยวขาลงบันเทิงกว่านี้ครับขาลงที่แบบว่าเมื่อวานนะใครที่แม่งลงแรงๆอ่ะแม่งกำจนผ้าเบรกไม่อยู่อ่ะเออ
อ๋อ วัยรุ่นดุมทองรู้จักเปล่า
เออไว้รุ่นดุมทองอ่ะแต่ผมก็ขึ้นถึงนะหกเจ็ดชักห้าก็ขี่สบายนะ แค่ตลอดทางไอ้กันโดนผมตลอดทางแล้ว
<laughs> เฮ้ยไม่
เย้ทุกคนเดี๋ยว
สตาร์ทเช้าเลยเนี่ยปะ
เดี๋ยวพาไปขึ้นข้างบนดีกว่ามา
สวยงามจริง
โอเคครับผมลาแล้วทับเบิกนะทุกคนปีหน้าเจอกันใหม่นะครับผมก็
นี่ผมถามเลยครับ
ครับ
แป๊บนึง
อ่ะ
ผมเห็นคนใส่เสื้ออภิชาติอะเยอะมาก
อ่ะ
เอาช็อตนี้ไปลง TikTok นะ
อ่ะ
ผมอยากถามว่าใส่เสื้ออภิชาติเสียยูเนี่ย ขึ้นมาภูทับเบิกเนี่ย อากาศไม่หนาวใช่ไหมครับใครไม่หนาวคอมเมนต์มาหน่อย
<laughs> เออจริงจริง โคตรบาง
ใครไม่หนาวคอมเมนต์มาหน่อยนะครับ
ก็เดี๋ยวผมจะเดินทางลงแล้วนะครับทุกคนก็ตอนนี้ แปดเก้าโมงแล้วเดี๋ยวเราจะเดินทางกลับชลบุรีต่อนะผมไม่ได้ไปต่อเขาค้อนะทุกคนก็ปีนี้ก็สนุกมากนะขับรถเดินทางปลอดภัยนะผมเดี๋ยวเราไป คุยกับพวกพี่เนียวนะเออก่อนกลับนะทุกคนโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตขี่รถลงไปก่อนนะครับทุกคน